สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่บนเครื่องนะคะ อากาศเย็นเพราะฝนตก ตกมากเลยเมื่อคืน ดูนะคะ อ้าวเราถึงแล้วอะ เราถึงนาริตะแล้ว เพราะว่า เขาบอกให้เตรียมตัว ลง นี่นะคะเขาบอกว่าให้เรา เขาปลุกแล้วอะเมื่อกี้หลับอยู่ ดูนะคะข้างล่างเป็นน้ำแล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็นพื้นดินเราเห็น เราเตรียมลงแล้วนะคะ เราก็ถึงนาริตะแล้ว กำลังจะถึงเราอยู่ญี่ปุ่นแล้ว เมื่อคืนฝนตก ก็เลย หลับแล้วก็เครื่องตกหลุมอากาศบ่อยเมื่อคืนนี้ แต่ขนาดหลับนะยังสัมผัสได้ เพราะตอนที่เรามาเมื่อคืนนี้ฝนตก แล้วก็มีฟ้าแลบๆแต่ เราก็มา ถึงแล้วดูนะคะเราก็มาถึงแล้ว เครื่องเตรียมลงแล้ว เราเตรียมลงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเครื่องเตรียม จอดแล้ว